ราศีมีนต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใครท้อแท้เข้ามาฟังนิดนึงค่ะ มีเรื่องดีๆ และคุณจะชื่นใจอย่างแน่นอน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงก็ต้องขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะคะ มันอาจจะไม่ไปตรงกับทุกคน ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ ชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่สำคัญเงินเดือนขึ้นเยอะๆเยอะๆ ใครทำธุรกิจก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ เอาละค่ะ มาฟังกันค่ะว่า ชาวราศีมีนนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณจะเป็นยังไงกันบ้างทั้งเรื่องของการงานและการเงิน คุณจะโชคดีมีโชคมีลาภ มีข่าวดีบ้างหรือไม่นะคะ หรือว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จไหม อุปสรรคจะหมดไปบ้างหรือยัง หลายๆท่านนี่หยิบจับอะไรทำงานอะไรก็ติดๆขัดๆนะคะ ในช่วงนี้เจอแต่อุปสรรค หลายคนท้อแท้เลยนะคะ ชาวราศีมีน แต่ให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะชื่นใจค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้คุณมีจุดเด่นอยู่หนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือหลายๆคนฟังแล้วจะมีความหวังขึ้นมาทันทีอย่างที่บอกค่ะ คุณจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมอาจจะก่อนหลัง เจ็ด วันเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนหรือหลัง เจ็ด วันค่ะ แล้วมาจากไหนหลายท่านฟังแล้ว พุ่งเป้าไปที่ลอตเตอรี่เพียงอย่างเดียวเลย ข้อนี้ก็มีส่วนนะคะคุณจะมีทั้งได้โชคลาภจากลอตเตอรี่ด้วย แต่ไม่ใช่นะคะ เพียงที่ว่าจะได้จากลอตเตอรี่เพียงอย่างเดียว โชคลาภนั้นเกิดจากหลายๆอย่างค่ะ เช่น ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานนะคะ นี่คือเกณฑ์นะคะ หรือบางคนดีหน่อยได้เงินได้ของมีค่า หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แม้แต่ของฟรีอาหารการกินนี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภด้วยเหมือนกันนะคะ และจะได้เงินที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้ แต่ช่วงนี้คุณมีดวงที่จะได้เข้ามานะคะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้แล้วแต่ว่าใครจะได้ข้อไหนนะคะ เพราะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าพื้นฐานดวงชะตาคนเราไม่เหมือนกัน เกิดราศีเดียวกันก็จริงนะคะ แต่ต่างเวลาต่างวันเกิดต่างปีเกิด พื้นฐานของดวงชะตาจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง แต่เกณฑ์และแนวโน้มสูงมากๆ ที่ชาวราศีมีนแต่ละท่านนั้นจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ แต่จะเหมือนกันแน่นอนก็คือมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นดีอกดีใจ ทำให้คุณนั้นมีรอยยิ้มอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีมีน การงานของคุณนะคะ จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ บางคนนี่เหนื่อยเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ และยากขึ้นด้วย ความรับผิดชอบก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่พูดมานี่จะเจอทุกคนทุกอาชีพค่ะ แต่การเหน็ดเหนื่อยของคุณมันดีและคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีมีนดวงของคุณกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ขอเน้นย้ำว่าดวงของคุณกำลังจะขึ้น คุณจะเหนื่อย อย่างแน่นอน แต่ว่าผลตอบรับนั้นมันจะดีและคุ้มค่า สมกับการเหน็ดเหนื่อยของคุณเองอย่างแน่นอนค่ะ บอกได้เลยนะคะ และอาจจะได้เงินเยอะขึ้น นี่คือ นี่คือสิ่งตอบรับนะคะ สิ่งที่จะได้กลับมานะ ได้เงินพิเศษเพิ่มขึ้น ได้รับคำชมเชยจากผู้หลักผู้ใหญ่ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาหลังจากที่คุณทุ่มเทและเหน็ดเหนื่อยไปกับงานนั้นๆนะคะ ทีนี้ก็มาฟังเรื่องของการเงินอีกนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้การเงินหากใครที่คิดว่าจะเก็บออมนะคะ ตั้งแต่ต้นปี หลายๆท่านวางแผนเอาไว้เลยนะคะว่าปีใหม่นี้ฉันจะเก็บเงิน ปีใหม่นี้ฉันจะประหยัด คำนี้คุณจะคงจะต้องพับเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ สำหรับช่วงต้นเดือน เพราะว่าการเงินของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้จะหมดไปกับการเดินทาง บางคนก็เดินทางท่องเที่ยว บางเธอ บางคน บางคนนะคะ ก็เดินทางไปทำธุระปะปัง หรือเกี่ยวกับงาน และการเงินของคุณก็จะเกี่ยวกับญาติพี่น้อง นี่คือรายจ่ายนะคะ สังสรรค์จะหมดไปกับตรงนี้เยอะค่ะในช่วงนี้ การเงินของคุณหรือคำว่า การได้เงินมาแบบฟุกๆนะคะ นั้นมันคล้ายๆกับทุกขลาภค่ะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ แต่ฟังแล้วก็อย่าได้หวั่นไหวนะคะ จะเสียเงินก่อน กังวลใจก่อน หลังจากนั้นคุณจะได้ลาภหรือจะได้เงินตามมาทีหลังนั่นเองค่ะ หรือได้รับข่าวดีตามมาทีหลังก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อะไรที่คุณเสียใจตกอกตกใจ กังวลใจคุณจะมีสิ่งดีๆตามมาทีหลังค่ะ การเงินของคุณเป็นไปได้นะคะ ให้คุณระมัดระวัง ได้มาก็ขอให้เก็บเอาไว้บ้างนะคะ ในช่วงนี้สมมุติว่า ในบางคนนะคะ เกณฑ์คุณจะได้เงินก้อนนะ หากคุณมีเงินก้อนเข้ามาคุณก็ควรที่จะแบ่งเอาไว้บ้างนะคะ เพราะคุณจะมีรายจ่ายแบบด่วนๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีมีน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ มันจะมีเหตุให้คุณนั้นต้องใช้เงินไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใช้เงินหนักหน่วงค่ะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ แต่ว่าจะมีให้ใช้เยอะกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ แค่ไหนคุณก็สู้ไหวค่ะ และในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ชาวราศีมีน โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหลอดลม และเจ็บปวดตามร่างกาย หวัดภูมิแพ้ อาจจะเกิดจากที่ว่าคุณทำงานหนัก จนไม่มีเวลาดูแลตัวเองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการเงินนั้น มันได้มาก็ดีค่ะ แต่ก็ให้เป็นห่วงสุขภาพของตัวเองด้วย ชาวราศีมีนเขาจะเป็นคนแบบที่ว่าถ้าเขาได้ทำอะไรแล้วเขาจะตั้งใจทำในสิ่งนั้นๆ บางคนไม่กินข้าวเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะกินข้าวก็กินผิดเวลา ในช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนิดนึง ให้มันเอาใจใส่ตัวเองนิดนึง ให้คอยสังเกตตัวเองนิดนึงนะคะ เกณฑ์สูงมากๆค่ะที่คุณนั้นจะไม่สบายหรือไม่เอ่อหรือเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ เกี่ยวกับโรคเหล่านี้ค่ะ และอย่าลืมอีกเช่นเดียวกันนะคะว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ชาวราศีมีน มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ และแต่ว่าไม่ใช่และสิ แต่นะคะ แต่ว่าคุณมีดวงหมดเงินไปกับเรื่องภายในบ้านนะคะ ข้อนี้ชาวราศีมีนหลายๆบ้านบอกแน่นอนค่ะ คนแชร์ข่าว เพราะว่ารายจ่ายเยอะมาก บางคนนี่อยู่ในช่วงของเงินหมุน หมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยทีเดียวค่ะ แต่ข้อดีก็คือว่าคุณมีให้จ่ายมีให้หมุนนั่นเองนะคะ อดทนหน่อยนะคะ ชาวราศีมีนดวงของคุณนั้นอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน หลายๆท่านอาจจะใช้คำนี้อาจจะฟังแล้วงงๆนะคะ ก็คือว่าดวงของคุณนั้นกำลังจะดีขึ้นแล้ว แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็จะต้องแลกกับอุปสรรคก่อนนั่นเองนะคะ นั่นล่ะค่ะ มีดวงจะหมดเงินไปกับเรื่องภายในบ้านนะคะ แต่บางคนก็ซื้อของเข้าบ้านนะคะ ในช่วงนี้ หลายๆท่านโชคดีหน่อย มีโอกาสมีเงิน ก็จะจับจ่ายใช้สอย ซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาในบ้านนั่นเองนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดการเงินของชาวราศีมีนขอสรุปให้เลยนะคะว่าการงานของคุณนั้นจะเหน็ดเหนื่อยอย่างแน่นอน แต่คุณจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ หลายๆท่านคำว่าข่าวดีอาจจะเป็นข่าวดีทั้งทางด้านของการงาน และข่าวดีทั้งทางด้านของเรื่องของการเงินนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้สรุปแล้วก็คือว่าเงินของคุณนั้นรอดอย่างแน่นอนสำหรับใครที่การเงินติดติดขัดขัดนะคะ คุณจะรอดอย่างแน่นอนนะคะ หากแม้นว่าใครนั้นการเงินไม่ได้ติดขัดมีกินมีใช้ แต่คุณมีดวงหรือมีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับเรื่องของภายในบ้าน และที่สำคัญจะหมดไปกับบุตรและคนในบ้านสูงมากๆ เกณฑ์ข้อนี้ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายของตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีมีน หนึ่งถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ให้คุณนั้นมีโชคมีลาภตรงตามนี้กันทุกๆคน อยากให้มีกันทุกคนที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การได้มาของโชคลาภนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป เป็นอันว่าเอาใจช่วยให้คุณนั้นได้ลาภก้อนใหญ่กันทั่วทั่วทุกๆคนนะคะ ชาวราศีมีน เอาใจช่วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ